ขียนตามเดี๋ยวเราจะมีเขียนตามคำบอกท้ายค่ะ โอเคไหมคะ
ค่ะ
อ่ะพร้อมหรือยัง
แต่ก่อนแรกต้องให้หนูเล่น
อ่ะจุดใต้หาแล้วมา
ค่ะ
อ่ะคำแรกต้าไอเพียงเจียว
เจียวเจียว
เพียงเจียว
เจียวเจียว
เพียงเจียวอะไร
กล้วยเจียว
กล้วยหอม
ก๋วยเตี๋ยว
ฉู่เถียว
ชูเขียว
ฉู่เถียว
ชูเขียว
แปลว่าอะไร
เจงใจ
เดี๋ยวว่ามันฝรั่งทอด
อ่ะจีจื
จีจืจีจื
จีจื
จี
แปลว่าอะไร
ส้มแต่ถ้าเอามาทำเป็นน้ำมันเรียกว่าฉุนจือ
ใช่ครับ อ่ะซีกวา
ซีกวา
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 แปลว่าอะไร
แตงโม
ถูกต้อง
แตงโมแตงโมแตงโม
อ่ะติเอ็หมี่ฟัน
หมี่ฟัน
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 หมี่ฟันอะไร
ข้าว
ต่อมา
เเลิโก
เลิโก เลิโก
เลิโก
อะไร
ฮอทดอก
ถูกต้องต่อมาจีต้า
จีต้า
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 จีต้าชื่อฉันเหรอ
ไข่ไก่ผิงกัว
ผิงหัว
ผิงกัว
แปลว่าอะไร
แอปเปิ้ล
จ๋าจีอ่ะจ๋าจี
จ๋าจี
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 มานี่
ไก่ทอดไก่ทอด
ถูกต้อง
เมี่ยน
เมี่ยนเขียว
เมี่ยนเขียว
อ่ะเมี่ยนเขียว
เมี่ยนเขียว
เมี่ยนเขียวไอ้เมี่ยนเขียวคืออะไร
ก๋วยเตี๋ยว
เตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว
ไม่ใช่กล้วย
ฉ่าวฟ้าน
ชาวเมย
เอาชาวขอโทษค่ะเอาไปชาวเหมย
ชาวเมย
ชาวเหมย
ชาวเมย
ชาวเหมย
สตรอเบอรี่
หูขาว
หูขาว
อ่ะหูขาว
หูขาว
อะไร
องุ่น
เก่ง
ท่านเป่าเป่า
ห้าเป่า
เป่าเป่า
อะไร
แฮมเบอร์เกอร์
เก่งมาก
เมียนเปา
ขนมปัง
ชา
ชาวบ้าน
ชาวบ้านเวลาเดี๋ยวจะตีหรอกนะอ่ะเด็ก
เราซื้อ
ไป
คำว่าชาวเหมยอ่ะมันแปลว่าสตรอเบอรี่
ๆสตรอเบอรี่อ่ะนี่เด็กๆเด็กๆรู้ไหมคำว่าเขียวอ่ะเงียบเงียบถ้าไม่ฟังจะให้มาอธิบายอีกนะคะอ่ะคำว่าเขียวแปลว่าอะไรมีใครรู้บ้าง
กล้วย
เขียวคำเดียว
เขียวเขียวหมูหวยก๋วยเตี๋ยว
เขียวเขียว
เตี๋ยว
แค่คำว่าเขียว
เตี๋ยว
อ่ะ
คำว่าเขียวเหรอ
อ่ะ คำว่าเถียวตัวนี้ มันจะแปล
เขียวอ่านว่าเหมียว
อย่า
เขียวอ่านว่าเตี๋ยวกับเมีย
ยาว
เดี๋ยวจะให้ไลลาออกมาสอนเองเพราะไลลารู้ว่าคำว่าเถียวตัวนี้แปลว่าอะไร
ไปสอนเลย
อ่ะไลลาออกมาสอนนี่สอนได้ไหม
ไปเลย
ไม่ได้อ่ะฟังเด็กๆฟังนะคะเราจะไม่พูดซ้ำแล้วนะคะเราจะพูดแค่ครั้งเดียวเพราะเราพูดหลายครั้งแล้วอ่ะคำว่าเถียวตัวนี้เขาจะแปลว่ามันจะเป็นลักษณะนามของเขาแบบว่าเอาไว้ใช้กับพวกเส้นยาวๆเช่นก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมอ่ะก๋วยเตี๋ยวเห็นปะมันมีเส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นยาวๆแล้วก็เขาก็ฉู่เถียว
บะหมี่
ฉู่เถียวแล้วก็เมี่ยนเตาเอ้ยไม่ใช่เนาะฉู่เถียวคือคำว่า ฉู่เถียวเห็นไหมว่ามันอ่ะคำว่าฉู่เถียวอ่ะเป็นไฟมีลักษณะยังไง
เป็นแท่ง
ใช่แท่งยังไง แท่งยาวไหม
ยา
นี่เห็นไหมอ่ะ
วยาว ยาวที่สุด
เห็นไหม